สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่เราต้องการที่จะปรับภาพวิดีโอที่เราถ่ายทำในแนวนอนดีๆนี่แหละ แต่เวลาเอาไปใส่ในโปรแกรม Vegas เพื่อที่จะตัดต่อวิดีโอภาพที่ได้กลับกลายเป็นว่าอยู่ในแนวตั้ง เดี๋ยวไปดูกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างภาพนี้นะคะ ในเวกัสนะคะ ลากมาวางเสร็จแล้ว เห็นไหมคะท่านผู้ชม หน้าจอของเราตรงพรีวิวนะ จะเป็นภาพแค่ครึ่งจอนะคะ ไม่ได้อยู่เต็มจอ วิธีแก้ง่ายนิดเดียวค่ะ มาที่ฟันเฟืองที่เรียกว่า Project Video Properties คลิกหนึ่งทีค่ะ ตรงคำว่าวิดีโอ ท่านผู้ชมจะเห็น Width กับ Height นะคะอันแรก width ก่อนค่ะ เขาจะมีค่าอยู่ที่ 1,000 กับ 80 ให้เราแก้ตรงนี้นะคะ เป็น 1,920 920 ค่ะ ส่วน Height นะคะ ที่อยู่ที่ 1,920 เราก็มาแก้เป็น 1,080 จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วเลื่อนไปดูที่หน้าต่างทางด้านซ้ายนะคะ ท่านผู้ชม คลุมให้เป็นสีฟ้าค่ะ โดยคลิกเมาส์หนึ่งทีนะคะ จากนั้นคลิกขวา เลื่อนหน้าจอเมาส์เลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่า Properties จาก Properties ตรง Media เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงคำว่า Rotation จะเห็น 0 องศา Original นะคะ แก้เป็น 90 องศา Counter Clockwise เป็นยังไงคะ เราไปดูกันค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเคเสร็จแล้ว ภาพที่ได้ในจอพรีวิวหน้านี้ของวิดีโอ จะเห็นเต็มจอสบายๆ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วท่านผู้ชม แก้ปัญหาง่ายนิดเดียว เพียงเท่านี้เราก็แก้ปัญหาได้สำเร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย